ตัวขี้มันสีดำ
มันมีสองห้างซ้ำ
แต่ว่าก็เข้ากันอยู่แล้วก็ไม่แข็งเนาะ มันกะสีมันกะสีอันนั้นเด้
อันที่เว้าน่ะเบิ่งเอาเปิดเบิ่งด้วย
มันสิมันนะ
ที่เว้านั่นน่ะมันตัวใด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพลอีสานบ้านโนนนะครับ วันนี้สิพาพี่พาน้องไปจุดเตาต่อพี่น้อง จุดเอาต่อนี่บ่จุดให้มันตายดิพี่น้อง จุดแค่มันเงาๆแล้วก็ เอาลูกต่อมาเป็นอาหารพี่น้อง
มันถือว่าเป็นราคาได้ลดละเก้าพัน
ครับคลิปนี้มาเมืองบรรยากาศแปวตอนะครับ จุดตอน้ำกันพี่น้อง จุด เป็นจุดว่าจุดต่อตายเด้อพี่น้องเด้อจุดเพื่อมันอ่าเงาเงาแล้วก็เฮาสามารถที่จะเอาลูกต่อได้ นะครับเชิงอนุรักษ์พี่น้องอนุรักษ์บ่ให้มันสูญพันธุ์พี่น้อง หากินแบบใดที่บ่ให้ สิ่งที่เฮาหากินนั้นสูญพันธุ์นะครับให้สามารถอยู่คู่กับเฮาไปเรื่อยๆนะครับ เฮาก็อาศัยมันมันก็อาศัยเฮานะพี่น้อง มาเอาต่ออีกแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้วพอทางต่อแล้ว ไม่เป็นไรแต่ เป็นไปบัดนี้ ขึ้นหน้านี่ติ ถ้าจะขึ้นได้บ่ล่ะตัวซึน
แถวได้ยังไม่แถว
ไม่เสียยาว
ไม่แถวฮอดอยู่นะ
ไปละ
หามาแถวได้ฮอด มันฮอดอยู่ต้องพาไปที่ขึ้นได้บ่ฮะ ลูกน้องบ่ย่านได้อ่านเลยตอน ลูกน้องลงมา
ห้างต่อก็อยู่สูงประมาณสามสิบสี่สิบเมตรพี่น้องสี่สิบเมตรกว่า
แม่นดอกมันเกี่ยว เกี่ยวอีเด้อ เอาบ่เอาไปเนี่ย
ๆอะไรทีมงานเอาต่อพี่น้อง เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ขึ้นนั่งอยู่นี่รถนี่ ว่าลูกน้องขัดขึ้นได้ลูกน้องขึ้นบ่ได้แขนบ่ดี
แต่ลุงเสียจะขึ้นได้บ่ล่ะ แบบเฟืองบ่ลุงวาง
ก็ไม่เห็นปั๊มยากเด้อ
ลุงวางเอาเฟืองมาสิแล่นไปเอามาให้ เอาบ่ เอาเฟืองมาสิไปเอามาให้
บ่เอานั่นก็ได้เนาะ
บ่อันเอาไปเป็นหน้าบักนัดนี่นะ
ตอนปั๊มยากเด้อพี่ ทอดถึงวะ
ไปละทางต่อ
แก้หรอวะ ขึ้นไปนั่งอยู่หันมันคือหม่องหมอแท้เลย
ไปละก็บ่เห็น
นั่งงามไหม จะเพียงหัวอยู่น้องยังเอาดิ
โอ้ผิดเลย
น้องเพียงหัวน้องเอา
หางต่อ ต่อใหญ่พี่น้อง
เสียอยู่บ่น้องไปเอาอยู่นั่นเพียงหน้าผาก ไก่ข้างต่อก็ได้จังจังหวัดแล้ว เรื่องเสียเดียว
อืมมือสั่น ของบ่ครับว่า เป็นละห้างต่อไปใส่เลยเดี๋ยวบ่เห็นกับมัน
ฮักแค่ก็ ดอกบ่ ดอกบ่ว่า
เอาไปใส่ห้างต่อแล้วก็บ่เห็นมันนี่กล้องจับบ่ได้เลยวะ เพิ่นเสือกมานำบ่ ช่วยผมลม หาเสือกอยู่เถียงหน้าเราบ่มีบ่เนาะ
อ๋อตัดมายังไง
ห้างต่อ
ไม่นอนนะจักดอกมัดเอา
กำลังหาเคลียร์ไม้มัด ไม้สาว จุดต่ออยู่ โอ้ได้ได้ธรรมศาสตร์เหรอ เอาเคลียร์มัดไม้สาว งานต่อพี่น้อง ทางต่ออยู่สูง เห็นบ่เห็นบ่หางต่อพี่น้อง หางต่อเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ไปแล้วไปแล้ว นั่นละหางต่อ
มันบ่ได้ใส่ ไฟไหลกระดกกระดอดิว่าแต่ล้นล้นมันให้มัน ให้มันเมาซะแล้วเขาก็
บ่ต้องมันตายเห็นบ่
บ่ต้องให้มันตายมันจะดับ
ให้มันเหี่ยวๆ
แม่มันจะดับ
ให้แม่มันเหี่ยวๆบ่ให้แม่มันตาย มันได้จุดต่อ ทีมงานกำลังหาเครือใหม่ มามัดไม้สาว ไปจะจุดต่อต่ออยู่สูงคักพี่น้อง ส่วนสี่สิบเมตรเป็นบ่นี่
ได้บ้าน ไอ้ หาเขี้ยวมามัดอันนี้ด้วย มัดมัดมัดอันนี้นะ มัดอันนี้ใส่ มัดนี่คือเห็นเขา แง่ไปเลยนั่นใส่ละลายก็คิ้วมันจุด จุดติดก็พอ ได้ผาดจมนั่นช่วยไปจุดมาแม่จังเลยบ่ได้กินบ่กินหรอกว่าซั่น คิ้วน้ำมันนะ ยาเกิดมา ยังจำ ขอสัมพันธ์ตอนห่อเจียวไม่ขึ้นนี่คือ
แล้วมันหักลงบ่
ยันหักลงเบิ่งโกนสู้อยู่
ผ่าแสลมมัดอีกเด้
มันไม่นะมันไม่บ่ดี
ไม่ดอก
มันดอก ยัดส่งบ่
ยังมีดบ่เด้
โอ้มือส่ง มันปั๊มก็ได้แม่นอยู่ มันมันมันเลย มันมัดตีนมันก่อน เอาขึ้นไปอีก เออมันเออมัดตีนพอมันบ่ผู ตัวนั้นก็มัดผ่าให้เข้าอยู่ในใจการพอต้อง เคลียดลงมาข้างใต้ให้มันแน่นๆ ข้างเทิงบ่ต้อง ลองยันมันหากินในปั๊มขึ้นเอง ลองเบิ่งเลยยันมัน ยันได้หาไม่สาวมาอยู่ส่ง มันบ่หักเลยแสดงว่าขึ้นได้ได้แม่นนี่ เรามาเนี่ยเรามา
อ่าตอนนี้จุดต่อกำลังสิเริ่มแล้วพี่น้องมันนี่ มา เยอะยังพี่พี่บ่
มันหักอยู่
โอ้ยอ่อนแต่ว่า
มันหักโอ้ยไม่
อ่อนโพดเนาะ
ไม่ให้
เรียกว่าลูก เอ้ยได้อยู่ ได้บ่ลูก ซื้อบ่พอด้วยกัน เหยียบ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 บ่
มันจะไม่ตั้งเพียงเลยได้กัน
ตัวข้างจะได้ล่ะ
ไปไป
บ่เอาหนึ่งสองสาม
บ่ปี
โอ้ย
แยกไปแยกไป
แยกไป
ขอมันล้น
แต่ว่ารู้สิท่างานนี่บ่
โอ้ไม่บ่ปอปนอกไม่
มันบ่เป็นหักเอามัน เรื่องเรื่องนี้
เรื่องเรื่องแบบเรื่องคือคือคือโอ้ย เยอะให้มันต่ำเอาลงมาทางใต้ ลงมาทางใต้อีกถอยถอย ถอยลงมาอีกลูกต่ำต่ำต่ำ
เออนี่มันลดนี่มันลดนี่มันลด มันลด มันอยู่นะ บ่นึ่ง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  เออนี่สิ มันลด นึ่งนึ่งพี่นึ่งนึ่งนึ่งผู้เดียว ขัดมันตามยัดขึ้นมาลดอย่าไปยัดไปโห่ไปเฮ่มัน เอาตัวลัน ไปลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่หน้านี่นะ มันลดทั้งไตเลย จมคาถา เจ้าพ่อปัดกรที่มันกอบ่ได้มันอ่อนเยี่ยมว่ามัน
ไม่ปีก็ลงเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้ว
บ่บ่บ่เกี่ยวกับปีกใหม่
ตายเพราะ
ยับยับไปอีกเอาเอามองไหมเอามองไหมยับไปพุ่น บ่เกี่ยวกับใหม่เบิดบ่เบิดเด้อ ขันเบิดมันเหมือน เออ ไม่ใช่ละ บัดนี้สิกอจังไดบัดนี้พอ เหยียบไม่เก่าด้วยเนาะ พ่อได้สั่ง พ่อแล้วหาวิธีกอรถ กอได้พ่อหันละ กูมาแล้วลูกพี่ ฮะ พอแล้วพอแล้วหาวิธีกอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนึง
โอ้ยกูลงมาเบิดแล้วโอ้ยกูกระทัดกระทัดอยู่ มันเบิด โอ้แตกหมดละ มากขนาดนี้
ดูได้
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไฟรถดิพอแล้ว
คือก็อันนะก็ไม่ได้ นี่บ่
เนียนดีขนาดเลย เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อพ่อกอดแล้วทีนะ
ใช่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 
ว้ายปูสาดนะท่านลูกพี่กอบอกให้มันลงมาเองมัน
ลงไปเองแล้ว งานนี่ งานนี่
เขาลงที่นี่จริงๆแล้ว แตก เอารูปไปครับที่ก่อนลูกพี่ อันอันแดกแดกขึ้นไปไกลให้มันได้กอเงามันน่ากินปั๊บ
หอดบ่ เออพี่ขึ้นไปลง โคตรมันทางงาตัวนี้เลยเนาะ เออเทิงได้ได้บ่ ทางรถบ่ได้ลุง
โอ้ทางทางก็ได้อุ้ม
บ่
ที่ทางบ่ได้ที่จังไดอยู่นี่ ไม่สาวมันอ่อนยังวะหาพี่ขอดูพี่แดกแดกขึ้นไปไกลๆนะ แดกขึ้นไปไกลมันโอ้บึ๊บปึ๊บ
เบิดแล้วแม่นบ่
บ่บ่เบิดได้บ่เบิด เบิดแล้วบ่ เบิดเลยทานเงา
ทางทางได้บ่
ทางลงไปแล้ว ที่ใหม่
ไม่ค่าโพด ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยของนี่ก็ได้หลายอยู่นี่มันมันเดา
โอ้มันบ่ตรงถาด
ไม่ใช่ไหม
บ่ บ่ใหม่ดอก ชิมนั่น
มันสถานที่เขาแห้งเลยนี่ก็ ก็แก่นี้เลยนะที่ก็ คือโน่นมันจะห่างเนาะ มันลงซื้อดังบ่
โอ้ตะกอนมันลง
อืมจ้ะ มันตกแบบนี้แต่ก็ได้
ไม่รู้ว่าหูหิวว่าเนาะ
กล้องกัน ได้ขั้นตอนพิเศษแล้ว
เวทเลย อยากลงเห็ดตอนนะ
ต่อ
ไฟหมด เดี๋ยวพลาดแม่นแม่งทันรถลูกพี่
ตัดงอนต่อกัน ถือกันหนึ่ง สิบตัว
ต่อเด้อพี่น้องเอ้ยห้างหมดยิง
แต่ผู้สาวว่ามากินต่อบ่ อะไรวะ พี่จอดก็ดูต่อสู้กินเดี๋ยวมา อาตาดิ
พี่ซึน
รถ รถตัดพิมพ์ออกก็ได้
ไปพอได้
ตัดเสียงออกก็ได้
โอ้ตกถึงกันกินยังไง
จอด ที่บอกเรียกอะไรเป็นรอบมือได้ยิน
ต่อหั่งยังไง
ถึงอันนี้บ่ท่านท่านดูลูกพี่กอก่อนบ่
แล้ว
กูเห็น
มันห้าง
ใหม่ใหม่ครับ
ใหม่ห้างมันเลย
บอกก็ได้หน่อยได้
เดี๋ยวเรามาชม ทางกินจะบ่ต้อนทางเออเออ
ผู้ใด
น้องอะ ในในลิ้นรุ่นนี่จะเป็นไง เจ้าก็ดีๆเยอะ
ภารกิจเอาต่อกันเสร็จสิ้นด้วยดี
ตามอยู่เนี่ย
ได้ต่อหลายอยู่พี่น้อง
เอาฮะ
ฮะ อืม ภารกิจ จุดเอาต่อกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยได้ต่อไปกินแล้วพี่น้อง
หาไปห้างไม่มาไม่อยู่ต่อเด้อ
อืม นั่นพุ่นโอ้พุ่นเอาบ่เบิดพี่น้อง มึงแม่ต่อนั่น
โอ้ยอยู่แต่ล่างเดี๋ยวเป็นอ้อมพี่น้องเลย
อืม
ยานดอกได้หั่งไงอยู่
บ่ตายดินี่พี่น้องต่อนี่ยังสิฝืนอยู่
หาฝากที่ไงน้องมาดิเนาะ เฮ้ยพักอันอัน ที่พวกกดแกงปะ
อืมบ่ว่ามันเอาบ่เก็บบ่เบิด พุ่นน่ะพี่น้อง มือกระดำพวกมึง
ไม่อยากไป
อืม แม่ต่อ
กลางผ่านิ้วท่านท่านผสมออกมาเนาะผ่าแสดงก็ได้
ครับเงาจะซื้อจังนั้นกับฟื้นแล้วพี่น้อง กินเพื่ออนุรักษ์พี่น้องไม่ได้กินเพื่อทำลาย แต่เป็นว่ากินเพื่ออนุรักษ์ ใช่ไหม ไป
มีเท่าเด้อ มีเท่าไหร่
ทีมงาน จุดต่อก็ไป จิตภารกิจแล้วครับจุดต่อพอไม่ได้จุดให้ต่อตายครับจุดเพื่อให้ตอน เอ่อ เขาเอิ่นเงานะ แล้วก็มัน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 ก็บ่ตายพี่น้องมันก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ครับ เพื่อที่ เอาเพื่ออนุรักษ์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาเพื่อจะทำลายอย่างเดียว บ่ โอ้ได้ธรรมศาสตร์แต่ว่า
บ่คิวดอกยำมึงลูกมันเด้อ
ไม่คิวมันบ่
มันร่น
อ่าภารกิจเอาจุดต่อกันเสร็จเรียบร้อยครับได้ต่อ หลายเติบอยู่ ฮอดสองโลบ่ลุงวาง ประมาณสองโลกว่าพี่น้อง จุดต่อครับมันจุดให้ต่อตายครับให้มันเหี่ยวซื่อ
ฝากกิ๊กแจ็ค
เอาเพื่ออนุรักษ์นะครับเนาะ
ฝากกิ๊กแจ็คสองขีดเลยนะ
เพราะมันกินเพื่อทำลายอย่างเดียวกินเพื่ออนุรักษ์จุดต่อเพื่อให้ต่อเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็มันก็สามารถไป
เอาอยู่
สร้าง
มาเอาอยู่เงี้ยนชลวัฒน์
สร้างห้างมันตอนพี่น้องตอนนี้ก็จบ
เอาทากินอันนี้
ให้กินต่อนี่
กระลงก่อน มันอันนั้นนี่ โอเคนี่ละขยะ ตัวนี้เนาะห้างนี่เนาะ
โอ้แม่มไง
ตัวสีมันสีดำเนาะ
มันมีสองห้างซ้ำ
แต่ว่าก็เข้ากันอยู่เนาะก็ไม่แข็งกัน
ที่เราเนี่ยเปิดมึงด้วย
มันสิมันนะ
ที่เราเนี่ยมันตัวแรก